สวัสดีครับนานาวันนี้พานานามาตกปลาที่หมายจ่าเสกนะครับ เสาให้สระบุรีนะครับ สภาพหมายก็จะประมาณนี้นะครับนานะ เป็นพื้นที่ที่เคยเลี้ยงปลากระชังเก่านะครับ ซึ่งปลาก็จะเข้ากินดีนะครับ หมายนี้ที่จอดรถก็สะดวกนะครับ แต่ทางเข้าจะแคบไปหน่อยนะครับ นะครับ ผมก็มาจอดตรงนี้เพราะว่ามาทีหลังนะครับ เนี่ยวันนี้ผมก็จะใช้เหยื่อน้ำหมัก น้ำยอน้ำหมักลูกยอนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะครับในการแตกตัวง่ายขึ้นไม่เหนียวนะฮะไม่เหนียวติดมือนะครับเนี่ยก็ใส่นิดนึงนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ก็แล้วใส่กากมะพร้าวนะครับ แล้วก็คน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 แล้วก็ตีลงไปได้เลยครับ เสร็จแล้วก็รอนะครับ รอปลามากินนะครับนะครับ ผมนี่อุ้ยแล้วก็มีน้าข้างๆครับน้าข้างๆได้วัดปลาตัวใหญ่แล้วครับนี่ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้คันโกงเลยครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นปลาอะไรรอลุ้นกันต่อไปนะครับ รอลุ้นกันดูครับนะครับ มันเป็นปลาอะไรครับ นี่ครับหนาเขาตึงมือเลยครับเขาบอกตึงมือเลยนะครับ นี่ครับ อัดมาอัดมาครับอัดมาโอ้โห น่าจะใหญ่อยู่ครับ น่าจะไซส์โล2 โลนะครับ ผมคิดว่าบริเวณนี้น่าเป็นปลาตะโกกนั่นไง
น่าจะ ตะโกกรุด
ผมว่าแล้วถ้าเป็นปลาตะโกกนี่มันพอโผล่เหนือน้ำมันจะสะบัดนะครับนานาครับ นี่คือจากประสบการณ์ของผมนะครับ ปลาหลุดไปแล้วครับนานาครับ
จะถึงอยู่แล้วพี่หนันจะถึงแล้วเมื่อกี้
ส่วนวันนี้ผมก็ได้2ตัวนะครับปลาตะโกกไซส์ประมาณสัก8ขีดนะครับแล้วก็ปลาตะเพียนไซส์สวยๆอีก1ตัวนะครับนานาครับสำหรับนานาที่สนใจหมายนี้ก็ติดต่อทางเพจของจ่าเสกได้เลยนะครับนานาครับ